เคยครับ
เล่นมาเยอะเหมือนกันครับพี่
เคยครับ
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 เคยครับ เกมซิลอะไรพวกเนี้ยครับ
X Shot
X Shot ครับ
อ๋อ .A ครับพี่
พี บี ฮะ ถ้าเป็นเกมซิลก็พวกโปรวิ่งเร็วโปรตีเร็วอะไรพวกเนี้ยครับ
นี่บักใต้ดิน headshot บ้างเกิดมาตาย
แม่งกระโดดขึ้นมาบนเพดาน แล้วเราก็ทำอะไรมันไม่ได้
มอมมี่อ่ะพี่ลอยลอย
ไม่รู้ไม่กระโดดแบบกระโดดดึงๆขึ้นไปบนฟ้า
แบบยิงไม่ตาย
อยู่หลังกำแพงมันยังยิงผมได้พี่คิดดู บินได้เลยพี่อืมผมนี่ไปตามยิงเขาไม่ทันเลยเขาอยู่บนฟ้ากันเลย
อย่าเล่นเลยครับโปรมันมันไม่สนุกหรอกครับมันชนะก็จริงอยู่ครับแต่ว่า มันมันมันไม่ได้อารมณ์เกมอะฮะ
อยากให้ใช้ฝีมือพี่เล่นโปรไปชาติไม่เจริญหรอครับเล่นไปเหมือนเด็กเล่นนะพี่
อยากใช้มากเลยเล่นกับพ่อ
เลิกเล่นเถอะ นะ ไปช่วยพ่อแม่ทำงานดีกว่าจริงถ้าจะใช้โปรอ่ะ
วายมึงเลิกเล่นโปรไอ้สัส
มึงเล่นโปรมึงเลิกเล่นเถอะขอร้อง
ดีแต่ตังค์ไอ้เหี้ยเติมมาโปร มันโกงนะ อย่าใช้เลย ฝีมือดีกว่า
บอยพวกใช้โปรก็เลิกใช้เถอะครับแบบ มันไม่คุ้มอ่ะ เล่นไปนานๆเดี๋ยวก็โดนแบนอยู่ดี
เขาบอกว่าพ่อมึงตายครับ มึงเล่นเกมยิงปืนมึงเสือกบินได้มึงติดปีกหรือเปล่าเนี่ยฮะ